สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเฮามื้อนี้ สองคลิปละค่ะ ช่องกบปลาพาม่วน คลิปนี้จะมาคั่วหนูให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ อันดับแรกเฮาก็ต้มน้ำร้อนลวกขนมันก่อนค่ะ ลวกแล้วก็ดกขนออกเกลี้ยงๆ พอดกขนเสร็จแล้วเฮาก็เอามาลนไฟค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือต้องลนไฟ เพราะว่าขนหนูซุมมันน้อยๆ นะ มันจะได้ออกค่ะพี่น้อง ค่อยบ่ขิวเวลาไปคั่ว อันนี้ถ้ามันสีเหลืองๆ ขนมันเบิดแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้ละค่ะนี่ พลิกหลบหน้าหลบหลังให้มันทั่วๆ ให้มันเกลี้ยงๆ พี่น้อง เวลาเฮาไปเฮ็ดกินน่ะมันจั่งบ่ขิว เสร็จแล้วเฮาก็ไปล้างพี่น้อง ล้างให้สะอาดเลย เพราะว่าเฮาจะล้างแค่ก่อนคั่วเท่านั้นค่ะ เพราะว่าคั่วแล้วเฮาก็จะบ่ล้าง เพราะเขาว่ามันจะจืดนั่นนะ ล้างสะอาดแล้วเฮาก็มาคั่ว คั่วผ่าท้องมันเลยค่ะ ผ่าตรงกลางมัน เอาขี้มันออก แล้วก็ระวังเด้อค่ะพี่น้อง ตรงช่วงก้นมันน่ะนะ ขี้มันสิแตก ให้ค่อยๆ เอาออก พอออกแล้วไส้กับขี้มันนี่ ซุมไขมันนี่บ่เอาเด้อค่ะพี่น้อง เอาถิ่ม เอาไปเกือเป็ดก็ได้ สิจ่งไว้แต่ตับมันพี่น้อง มันค่อยแซ่บ แต่ซุมไขมัน ซุมไส้ ซุมขี้มันนี่บ่เอา อันนี้ก็คือเสร็จละค่ะนี่ เตรียมฟักพี่น้อง ขี้เอาออก เสร็จแล้วเฮาก็มาฟัก มาสับเป็นชิ้นๆ พอดีคำ ไผมักคำน้อยก็สับตอนน้อย ไผมักคำใหญ่ก็สับตอนใหญ่ อยู่ที่ผู้มักพี่น้อง สับไปเรื่อยๆ สับไปเรื่อยๆ เวลาสับนี่ต้องเอียงข้างนำได๋ เอียงหน้าเอียงหลังใส่นำ มันเป็นเทคนิค คนเฮ็ดเพิ่นว่า เสร็จแล้ว หลังจากสับแล้ว เฮาก็มาเตรียมเครื่องปรุง มาตำเครื่องปรุงใส่กันพี่น้อง ก็มีตะไคร้ หอมแดง กระเทียม บักพริก เกลือ เป็นปกตินี่ล่ะค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็ไปเตรียมผัก อันนี้ก็จะมีผักตามฮั้วเฮือน ดอกแค กะเพรา กวางตุ้ง ผักชีต้น ผักชีลาว ไผมักเผ็ดก็ใส่บักพริกหลาย ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่พี่น้อง ใส่ลูกโดดนำก็ได้ เสร็จแล้วเฮาก็ตำเครื่องปรุงใส่กัน ตำม่นๆ ตำเครื่องปรุงแล้วก็เอามาคั่วใส่หนู คั่วนี่ ขั้นตอนการคั่วนี่เอาหนูใส่เลยเด้อค่ะ ใส่หม้อเลย บ่ต้องใส่น้ำ บ่ต้องใส่หยัง ใส่แต่เครื่องแกงที่เฮาตำน่ะลงไป คั่วแห้งๆ คั่วจนมันสุก จนมันหอม จนไอจนจามพุ้นล่ะพี่น้อง มันค่อยจะแซ่บ ถ้าใส่น้ำเลย เพิ่นว่ามันบ่แซ่บ เพิ่นว่าคั่วแห้ง คั่วให้มันสุกก่อน เพิ่นว่า ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า คนไปเรื่อยๆ พี่น้อง คนไปเรื่อยๆ ถ้าจนมันสุก ฟดบอกๆๆๆ อยู่ เพราะว่าในโตหนูนั้นมีน้ำอยู่แล้ว เฮาบ่จำเป็นต้องไปใส่น้ำมันพี่น้อง คนไป คนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสุก น้ำมันสิออกเอง เฮาบ่ต้องห่วงว่ามันสิไหม้หม้อ ถ้าบ่คนน่ะไหม้แท้พี่น้อง คนคักๆ คนโพดโพดโพเลย เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มหอมแล้ว คนไปเรื่อยๆ คั่วไปเรื่อยๆ จนเนื้อมันสุกพุ้นละ อันนี้สีเริ่มเปลี่ยนแล้วค่ะ บางหั้นยังเป็นสีแดงอยู่ เนื้อจะเริ่มสุกไปแล้ว เฮาบ่ใส่น้ำเด้อค่ะ แต่ว่าเฮาจะปรุงก่อน ใส่น้ำปลาแดก ผงชูรส น้ำปลา แล้วแต่มัก อันนี้เพราะว่าตำเครื่องปรุงใส่เกลือแล้ว ก็เลยใส่น้ำปลาแดกหน่อยหนึ่ง น้ำปลาบ่ทันใส่ ย้านมันเค็ม คนไปอีกพี่น้อง คนให้มันเข้าเครื่องปรุง ฟดบอกๆ อยู่พี่น้อง หอมห่วยๆ เลย ก้ามละพี่น้อง ก้ามละ เกือบสุกแล้ว พอสุกแล้วเฮาก็เอาน้ำใส่ครก น้ำล้างครกนั่นล่ะค่ะ เป็นหยังคือน้ำล้างครกว่าติ น้ำเปล่าเฮาเอาไปตำเครื่องแกงเนาะ ครกตำเครื่องแกง เฮาก็น้ำเปล่าไปล้างมันมา เสียดาย ต้มไปเรื่อยๆ พี่น้อง อย่าเพิ่งเอาผักใส่ได้ ต้มจนหนูมันสุก เพราะว่าถ้าเอาผักใส่เลย มันสิเฮ็ดให้ผักเปื่อย มันบ่เป็นตากิน เฮาต้องเฮ็ดให้หนูมันสุก 100% ก่อน เฮาค่อยเอาผักใส่ได้ คนพี่น้อง คน คนแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ จนกว่ามันจะสุก เฮากาเอาพี่น้อง กาว่าสุกตอนใด พอสุกแล้วบาดนี้ก็เอาผักใส่ ผักที่เฮาเตรียมไว้ ถ้าไผมักใบสะตันก็ใบสะตันใส่ ไผมักต้นหอมก็ต้นหอมใส่ แล้วแต่ผู้มักน่ะนะพี่น้อง อันนี้ผักฮิมฮั้ว บ่มีตลาด บ่ได้อยู่ใกล้บ้าน ก็เลยเอานี่ละ นำฮั้วนำเฮือนเจ้าของนี่ละ สิมีดอกแค กวางตุ้ง แล้วก็กะเพรา สามผักเพิ่น ผักชีลาวสิใส่นำก้นพี่น้อง เพราะว่ามันมีบางคนเพิ่นบ่กินผักชีเด้ ต้นผักชีลาวนั่นนะ มากินมันฉุน อันนี้ก็สิใส่หลักๆ ก่อน ไผอยากปรุงเพิ่มค่อยตักใส่ถ้วยไปปรุงเพิ่มเอา หนูตัวเดียวเด้อค่ะนี่ ได้บักหลายพี่น้อง อันนี้คือสุกแล้วค่ะนี่ บ่ให้ผักมันเปื่อยแฮง มันสิเป็นเอเล่เอียเลีย มันสิบ่แซ่บ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าคนถ่ายคลิปบ่กินบ่ กินพี่น้อง กินแบบฮ้อนๆ อันนี้ซดน้ำคำแรกแซ่บแฮงพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ แซ่บแป๊ตาย สูตรคั่วหนู จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้อยๆ แหน่เด้อพี่น้องป้องปาย เฮ็ดโตนสาดแหน่ เฮ็ดช่องใหม่ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ช่องกบปลาพาม่วน สวัสดีค่ะ